สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็ มารับหน้าที่จกให้เถ้าแก่เล็กครับนะลอกนาครับ จกพ่อเปียๆนกทุกพี่เอ้ย วิ่งกันสองคันเหมือนเดิมครับวันนี้ วิ่งกันสองคันเหมือนเดิม วันนี้เทแปลง100 เที่ยวครับเทแปลง100 เที่ยว นี่เถ้าแก่เล็กนี่ มีหน้าดินแบบนี้งานงอกครับงานงอกเยอะเลย งานงอกเยอะครับ เอา อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวยามเช้าเลยครับสายแล้ววันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย น้ำมันก็ยังไม่ได้เติมครับ รถกำลังมาครับสองคันล็อกกี้คันหนึ่งรถเท่าแก่คันหนึ่งครับ โอ้รถส่งน้ำมันมาแล้วครับ เจ๊ต่ายมาอีกแล้วครับผม ผมเชื่อว่าหลายคนอยากดู <laughs> ผมเชื่อว่าหลายคนอยากเห็นเจ๊ต่ายครับ กำลังจอดรถครับยังไม่ได้เติมน้ำมันแมคโครเลยครับเดี๋ยวตักใส่ล็อกกี้คันนี้ก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเลย วันนี้อากาศดีครับท้องฟ้าแจ่มใส มีลมนิดๆนะครับ ดูการลอกนาครับ กำลังหัดลอกครับ เดี๋ยวจะลอกไปนู่น แมคโครนี่ครับแอร์เย็นมากเลยครับเนี่ยช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยเปิดไม่ได้เลยแอร์ หนาวจัดนะพี่น้อง เอา เจ๊น้ำมันมาส่งครับ เอาไว้ดีๆเด้อหมากินเด้อสิบอกให้ พี่เอาไว้พี่เลย ฮะ คุกเลย โอ้ยมันสิบ่ยังฮอดคนเฮ็ดงานดอกนั่นน่ะ บ่ ซื้อมาให้แต่ซุ่มหกล้อ ให้เห็นแค่นี้พอครับวันนี้ ให้เห็นแค่นี้พอได้เอาน้ำมันมาบ่นี่ วันนี้เรา บังอุ่มให้ดูนะครับไม่ให้ดูเต็มๆนะครับ โอ้พี่บายอีหลีวะ นี่เห็นแล้วเห็นแต่ข้างหลังพอครับ
ว่าสิบ่มาดอก
ถือว่า
ต้น
<laughs> รีบตด
ยันไม่ได้กินเขา
อย่าไม่ได้กินข้าวครับพี่ตาน้ำมันมาส่งครับนี่เอาเติมให้น้ำเด้อ
บ่สิพาไปสอบแหมสาม
โอ้ยคุณคู่ใหญ่จริงๆล่ะ เอามันนี่2 กิโล
เอามาไว้ซื่อๆบ่ได้ใช้
อ๋อไม่ครบไม่ต้องเติมมั้ง
ไม่ต้องเติม
เมื่อวานเติม1,000ครับไม่ต้องเติมอีกเติมน้ำมันวันละ500ก็พอ
ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย ไปแล้วครับมาไวไปไวนะครับ <laughs> นี่ค่อนข้างจะ ขี้อายครับเอาเดี๋ยวจกดิ่งก่อนให้เบิ้งซ้ำนี่เหรอพี่น้องให้เบิ้งมือละน้อยพ่อ ไม่ให้เบิ้งหลายหรอกฮะ
มันสิบ่รอดมาดอก
อู้ขอว่าละตัว
ไปไว้ในแมคโครเด้อ
เอาไว้ในไมโครกับไปในไมโครเอาผู้ใดสิไปสอบกับคุณครูกับไปเด้อครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิไม่ได้กิน โอ้
หมามันสิปีนต้นไม้ได้เด้
คุณ <laughs> โอ้ยมันมัดไว้เมีย <laughs> เดี๋ยวผมแกเอาเขาก่อนมันสิบ่วิดมาสิกินก่อนคนสิบ่ได้กิน เนาะ บักขาวมึงนี่ เดี๋ยวจานแมวเดี๋ยวจะเข้า เงียนห่อเขาก่อน จะไต่เข้ากล่องมาครับ โอ้ยจะไว้ใส่นอกจาน เดี๋ยวเมียนของกันครับเต็มแล้วครับแป๊บเดียวครับผม เจ๊ต่ายก็ไปแล้วกลับรถไปเมื่อกี้เอาข้าวกล่องมาส่งครับ ใครอยากกินข้าวกล่องบ้าง <laughs> บางคนไม่ค่อยกินนะครับข้าวกล่องเขา อาจจะไม่ถูกปากหรืออะไรยังไงคือ ใครไม่กินก็อดนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย เยี่ยข้าวมาส่งครับนี่โอ้ยเอากล่องกินทอง ใครไม่กินก็อดครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนเริ่มอยากกินข้าวกล่องขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ต้องรอถ้าแกเล็กมาก่อนครับผมยังไม่ได้เติมน้ำมันเลย ไม่รู้ว่าแกเติมน้ำมันหรือเปล่าวันนี้ ก็ ไม่มีคนขับแมคโครครับยังไม่มีคนขับแมคโคร รถก็ค่อนข้างจะเก่าขับยากนิดนึงครับ แกก็ว่าแกจะขับเองเล่นเอง ไปไปมามา เฮ็ดงานว่าท่านวันนี้ ยังไม่มีนายหน้านะครับนี่ แกก็ขุดเองเล่นเองขุดไปขุดมาหมองละ100หมองละ50หมองละ20เมื่อวานเขามาติดต่อ100เที่ยวครับฟลุกครับ <laughs> จากงานแค่30-40เที่ยวครับนี่ย้ายมางานไม่เยอะครับ ก็ลอกตรงนี้ไปเสร็จวิ่งหนึ่งแล้วก็ เสร็จวิ่งนี้ หมดละมั้ง จะไปลอกวิ่งเล็กนั่นละมั้งวิ่งหนึ่งหรือยังไงไม่รู้ครับ แต่ว่าหน้าดินงานมันงอกแน่นอนครับแล้วก็รถไม่เยอะครับ2 คัน ค่อยๆไปครับ ก็จะเก่าๆหน่อย เดี๋ยวต้องรอเถ้าแก่มาจะได้กินข้าว ข้าวเช้านะพี่น้องนะ เสียงน็อตท่อมันหลวมแก๊ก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  ไม่รู้น็อตท่อหรือน็อตตัวไหนว่าหลวม อ๋อเขาเอาโซ่ครับ ก็เลยแก๊ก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 อยู่ น็อตโซ่จริงๆ ลองเอาอันนี้ไปจิ้มดูครับ มันจะเงียบไหม แก๊ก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 หนวกหูไหม น็อตตัวโน้ก็หลวม น็อตรัดท่อครับมัน ทำให้หนวกหูมากเลยนะ น็อตท่อมันหลวม โอ้ย โอ้เท่าแก่เล็กมาแล้วครับ หันลอกครับหันลอก ที่แกเอาข้าวกล่องมาก็ มันสะดวกครับอยู่ง่ายกินง่ายดีนะครับเนาะไม่เรื่องมากก็มันจะได้ไม่ต้องยุ่งยากหาจานหาอะไร <laughs> เพราะว่าก็แค่มีแค่ 2-3 คันครับจะได้ไม่ต้องวุ่นวายเนาะ มีรถแค่2 คน2 คัน คนก็ 2-3 คนครับข้าวกล่องคนละกล่องก็เสร็จ ไม่ต้องหาตะกร้าจงจานที่ล้างจานอะไรวุ่นวายครับตอนกลางวันก็จอดกินก๋วยเตี๋ยวอะไรไปง่ายๆนะครับเนาะ บางคนก็บอกว่าทำไมไม่หากับข้าวเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันวุ่นวายครับแล้วก็เจ๊ต่ายก็ ไปโรงเรียนนะฮะโรงเรียน <laughs> ถึงอยากครับไปส่งเด็กๆด้วยไปสอบด้วยไปอะไรวุ่นวายไม่รู้ มันยากพี่น้องเอาจริงๆแล้วมันง่ายดี เนาะ เอาเดี๋ยวตักดินใส่รถดำให้เฒ่าแก่เล็กก่อนครับ เจ้าของนามาครับ เต็มเรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เยอะๆครับ กำลังพอสวยครับขนาดนี้ หน้าดินค่อนข้างจะหายากครับ ไม่มีใครลอกแล้วแถวนี้ส่วนมากเขาจะเอาไว้ปลูกมันปลูกอะไรนะครับ <laughs> กำลังหัดขับครับ <laughs> งูปลาพี่น้อง ว่ามันเต็มรถเอารถ เจ๊ตายบอกว่ามึงนี่สิเริ่มสิคุกคามชีวิตกูแล้ว <laughs> นี่ก็จะเป็นรถคันที่ซื้อมาใหม่ครับ นะครับ ก็เริ่มวิ่งงานเต็มที่ได้วันนี้วันที่2แล้ว ค่อยๆไปครับแกยังไม่ค่อยเก่งครับ หกล้อนี่ก็ยังไม่เคยขับนี่ซื้อมาก็ลองขับเลยแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับไมคโครนี่ค่อนข้างจะต้องใช้สมองหน่อย นะครับเนาะแต่ลอกนะอันนี้มันไม่ยากครับ ลอกว่าแต่มันเสมอเอาโหลดแต่ว่าขุดสระนี่ หามองไปมองมาไม่ได้ก็ เรียบร้อยขึ้นกันครับ เนาะพี่น้องเนาะเอาอันนี้ก็ เด็กใหม่ครับ <laughs> มือใหม่หัดขับ นะพี่น้องนะมาช่วยงานพี่แกเฉยๆครับเพราะว่าแกไม่มีคนขับ รถเยอะกว่าคนนะครับประชากรไม่พอเอาว่างก็มาขับบ้างครับจะได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเราได้ดูเนาะแล้วก็ ว่างเว้นจากตรงนี้ผมก็จะไปถ่ายทีมงานอื่นบ้างสลับกันไปนะครับอยู่แต่ทีมงานเดิมมันก็จะจำเจนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์มาครับผมนะครับติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเนาะยังไงก็รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้ต้องการกินข้าวกินอะไรก่อนนะครับสายแล้ว นะครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับพี่ต๊ะหกล้อซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ